เราสมอเพื่อนพ่อครับเพื่อนพ่อตอนพ่อยังหนุ่มๆอยู่
Video.
เจ็บหัวเข่า เจ็บหัวเข่านะเจ็บหัวเข่านั่งไม่ได้นี่นี่หินปูนนี่ดึงงาคือกักกักกักอาตัวสกิอาตัวเลย
Video.
Dia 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 dia
อ่าkalau sakit makan para deh. Yo itu. Yo keduk, yo patah ni. Yo support pasir ni lah ni ni. Yo, yo ngok ke mana ni?
Hmm. Hmm.
Ha, apa kita we pecah ha?
Oh, lagi tak bini.
Ha?
Nak bini ni dia lah.
Ya, ngena.
Bini cari retina dia. Bini.
<laughs> Tak ada bini, tak ada apa.
<laughs>
Oh, tak ada apa. Ada rokok tak? Tak deh, dah jadi deh.
Ada.
Hmm, ya yom lah. Hmm, yom habis dah. Hmm. Ya yom kita dah.
Oh ni.
Hak ni, hak ni kalau magi tu nang kena we tu ดูดออกมาไม่เรียกว่า อืมเนี่ยไปโรงพยาบาลไม่ต้องผ่าตัดแล้ว ยาก็ไม่ต้องกินอ่าลองดูสิอ่ะหัวเข้าหัวออกดักดักอ่านั่งนั่งนั่งลองลองเมื่อก่อนนั่งไม่ได้อ่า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 ตู้boleh pegang dah.
Ah, boleh pegang.
Boleh pegang, pegang.
Tidak. Tidak ni.
อ่ากล้ากล้ามาอันนี้ครั้งแรกช่วย
Hmm.
เนี่ยระยะมากี่
Dia ya dia kena, kena ni boleh. Tak boleh apa.
อืม
Nah, jadi panggil pula.
อืมฮ่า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 ลงนะนะ ขอบุญนี้จงเกิดมาแก่อัลลอฮ์เป็นมูลทานพรและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอรับบุญบารมีด้วยเถิดนะเรียบร้อยไอ้ดอกพ่อตามไม่ดูพี่เอาป่ะป่ะอ่า tengok.